รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับก็จะเร่งรัดออกหมายจับแล้วก็จับกุมมาดำเนินคดีทุกคนนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่สอบถามระหว่างการมีปัญหากันเนี่ยเป็นกลุ่มไหนกับกลุ่มไหนครับท่านครับเท่าที่สืบสวน
คือกลุ่ม เป็นกลุ่มวัยรุ่นนี่แหละครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่รวมกลุ่มกันแล้วก็คึกคะนองนะครับอาจจะด้วย เคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วมาเจอกัน นะครับก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบรวมกลุ่มกันแล้วก็ออกไปเที่ยวเตร่ตอนกลางคืน นะครับ เท่าที่ทราบตอนนี้นะก็มันมีปัจจัยที่จะทำให้ก่อเหตุนะครับหลายเรื่องซึ่งขณะนี้ทุกกลุ่มเราได้จัดทำฐานข้อมูลไปแล้วนะครับเราก็จะเร่งรัดดำเนินคดี ทุกกรณีนะครับ
เบื้องต้นมีข้อมูลบอกว่ากลุ่มที่มาร่วมการก่อเหตุเป็นกลุ่มไทยใหญ่ อันนี้เราพอที่จะระบุได้ไหมครับว่าแต่ละกลุ่มนี่คือกลุ่มมาจากไหนอะไรยังไงครับ
คืออย่างเงี้ยก็ เป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับทั้งไทยใหญ่ทั้งคนไทยเราเนี่ยนะครับก็รวมกลุ่มกันแล้วก็คึกคะนองนะครับแล้วก็มีเรื่องกันเนี่ย เวลามีเรื่องก็ใช้มีดตีกันฟันกัน นะครับซึ่งขณะนี้จริงๆมันมีอยู่ไม่กี่กลุ่ม นะครับเมื่อบางคนติดคุกไปก็ไปชวนเพื่อนมาอีก
ครับ
นะครับก็จะชวนกันมานะครับแต่ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินคดีทุกคนนะครับแล้วก็เตือน นะครับกลุ่มต่างๆที่เข้ามาก่อความรุนแรงนะครับทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนไปด้วยเนี่ยโทษจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เบื้องต้นปมปัญหาที่วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันมาจากสาเหตุอะไรครับจากการสืบสวนเบื้องต้น
จริงๆเรายังไม่รู้เลยว่ากลุ่มวัยรุ่นจะมีเรื่องอะไร
ครับ
นะครับจริงๆไม่มีสาเหตุอะไร หลักๆเลยเนี่ยก็แค่ความคึกคะนองนะครับแล้วก็พอเกิดมีเรื่องไม่พอใจกันก็ ทำร้ายกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งเจ็บไปก็อีกฝั่งก็จะมาตีเอาคืนนะครับเรื่องก็มีอยู่แค่นี้นะครับ
คำให้การของผู้บาดเจ็บบอกว่ายังไงบ้างครับท่าน
อันนี้รายละเอียดขออยู่ในสำนวนนะครับ
ครับ หลังจากนี้ผมไปพูดคุยกับทางด้านของผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเขาค่อนข้างมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องมาตรการความปลอดภัยแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยครับท่านเคยมาก่อเหตุแถวๆนั้นแล้วแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นทำให้ใครได้รับบาดเจ็บในอนาคตมาตรการเพิ่มเติมที่จะดูแลในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือในส่วนของวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเรียกประชุมทั้งหมดนะครับโรงพักทั้งในส่วนของเมืองและปริมณฑล
ครับ
นะครับเราก็จะต้องดูตั้งแต่ต้นทางนะครับว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาออกมาจากที่ไหน นะครับจนถึงจุดที่เกิดเหตุนะครับเรา ในการป้องกันเนี่ยนะครับเราจะมีระดับของการทำงาน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะระดมสายตรวจไม่ว่าจะเป็นการหาข่าวก่อนเกิดเหตุนะครับซึ่ง อันนี้อยู่ในมาตรการที่เราได้เคยทำไว้อยู่แล้วนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะ เนื่องจากเราเพิ่งผ่าน สงกรานต์ปีใหม่มานะครับก็อาจจะเป็นช่องว่างนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็มานั่งคุยกันว่าจะทำยังไง
ครับ
นะครับรับรองว่าเชียงใหม่ยังเป็นเมืองปลอดภัยเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ
ตอนนี้รู้ตัวแล้วกี่คนครับท่านครับ
เรารู้กลุ่มรู้ตัวคนแล้วในส่วนหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวประชุมกันเนี่ยนะครับก็คงจะรู้ทั้งหมดแล้วนะครับ
คาดว่าจะสามารถจับกุมได้ภายใน
มันเป็นขั้นตอนเดี๋ยวเราต้องรอไปแพทย์นิดหนึ่งนะครับก็
ครับ ครับ
คงจะไม่เกิน 2-3 วันเนี่ยครับนะครับ
อืมก็คือกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะครับเป็นกลุ่มเดียวกับผู้บาดเจ็บเลยไหมครับท่านครับ
คนละกลุ่ม
คนละกลุ่ม
ครับ
ผู้บาดเจ็บนี่คือเขามานั่งแถวนั้นหรือยังไงครับ
จริงๆสาเหตุตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ขอให้อยู่ในสำนวนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ อืม ครับมีข้อมูลบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนอกจากกลุ่มไทยใหญ่แล้วมีมาจากส่วนหนึ่งมาจากอำเภอสารภีด้วย
จริงๆก็กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันก็ไป คบค้าสมาคมกันทั้งหมดนะครับอาจจะบางคนก็อาจนอกเขตจังหวัดเชียงใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับก็ชักชวนกันมานะครับ
ครับ ครับเห็นว่าบางคนก็คือเคยก่อเหตุทั้งทำร้ายร่างกายคนถึงเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอันนี้เราได้มีการเช็คประวัติอาชญากรรมย้อนหลังไปบ้างหรือยังครับท่าน
คือในส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่บางครั้งเนี่ยถูกจับไปแล้วประกันตัวออกมา
ครับ
หรือเคยโดนต้องโทษตอนสมัยเป็นเด็กนะครับออกมาจากสถานพินิจก็มารวมกลุ่มก่อเหตุอันนี้เรามีประวัติทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ฟ้องเพิ่มโทษกันไป
ครับ
มีคนในนั้นอยู่ด้วยนะครับแต่ไม่ทั้งหมดก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันก็มีการรวมกลุ่มใหม่กันเข้ามานะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่โตอะไรนะครับขอยืนยันนะฮะเดี๋ยวเราดำเนินคดีให้เรียบร้อยนะครับเราไม่มีปัญหาอะไร
แสดงว่าอาจจะอยู่ในกระบวนการเดียวกันกับแก๊งบัวดำกับบัวแดงอันนั้นด้วยใช่ไหมหมาดำ
นะครับ ก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นคนเก่าของกลุ่มนั้นนะครับเรายังไม่รู้ว่าเพราะตอนนี้หัวหน้ากลุ่มก็หลบหนีนอกพื้นที่ไป
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราอยู่ระหว่างการดำเนินการติดตามตัวนะครับส่วนกลุ่มใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันก็เกิดการไปชักชวนที่ผมบอกไปชักชวนกันใหม่ๆเข้ามาอีก
ครับ
นะครับ ท่านครับเห็นนะครับ